ต้องเป็นคนที่ต่ำตมแล้วก็มีจิตใจเฉกเช่นเดรัจฉานขนาดไหนถึงได้ไปทับถมคนที่เขาเจอเหตุอุทกภัย โดยการไปเย้ยหยันศาสนาของเขาอ่ะจิตใจคุณมันมันทำด้วยอะไรมันชั้นต่ำกว่าสัตว์เดรัจฉานอีกนะเมื่อเช้านะครับได้มีผู้ประสบภัยทางน้ำท่วมเขาได้ทำการแคปโพสต์นี้มาให้ผมเป็นโพสต์ที่มาจากกลุ่มหาคู่มุสลิมแต่งงานนะครับน้ำท่วมภาคใต้แล้วไอเลาะมันไปอยู่ไหนวะหรือลอยคอออกทะเลไปแล้วครับเพื่อนเขาก็ส่งข้อความมาเพิ่มเติมว่าโคตรแย่อะบางผมก็ผู้ประสบภัยเปิดมาเจอแบบนี้รู้สึกแย่มากปกติกลุ่มนี้จะมีแต่มุสลิมไม่ค่อยมีเหยียดศาสนาแต่หลังๆคนกลุ่มนี้เข้ามากันเยอะแอดมินกลุ่มก็ไม่รู้หายไปไหนอย่างที่ผมได้ถามไปตอนต้นคลิปอะคนเรามันจะต้องมีความต่ำตมแล้วก็มีจิตใจเดรัจฉานขนาดไหนอะถึงได้ไปถาถมไปทับถมคนที่เขาประสบเหตุประสบภัยอะภาคใต้เนี่ยไม่ได้มีแต่คนที่นับถือศาสนาอิสลามนะครับเวลาน้ำท่วมเวลาภัยพิบัติหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่เลือกหรอกนะว่าคุณจะนับถือศาสนาอะไรอะแล้วผมจะบอกไว้เป็นความรู้สำหรับคนที่ไม่มีความรู้เฉกเช่นพวกคุณนะบรรดาพวกสล็อตทั้งหลายหลังๆเนี่ยผมไม่ใช้คำนี้แล้วนะเพราะว่าพวกเขาบอกว่ารู้สึกไม่ดีไปเรียกเขาเป็นสล็อตไปเรียกเขาเหมือนแบบเป็นสัตว์เดรัจฉานผมก็อุตส่าห์ไม่เรียกแล้วนะแต่ขอเรียกว่าสล็อตเหมือนเดิมแล้วกันนะมันจะได้แยกแยะระหว่างชาวพุทธกับคนที่มีพฤติกรรมแบบเนี้ยฟังเอาไว้ให้ฝังหัวพวกคุณเลยนะครับผมพวกสล็อตครับภัยธรรมชาติหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยสำหรับมุสลิมเรามันก็คือสิ่งที่ดำเนินตามระบบเราไม่ได้มองว่าธรรมชาติเนี่ยคือผู้สร้างแต่ธรรมชาตินั้นคือระบบที่ผู้สร้างนั้นได้วางไว้ให้เวลาที่เราเจอปัญหาจะน้ำท่วมจะพายุหรืออะไรต่างๆนานามันเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นอาจจะต้องกลับมาย้อนถามตัวเราเองว่าเราทำอะไรกับธรรมชาติไว้บ้างไปเปลี่ยนแปลงระบบอะไรไปทำอะไรที่มันขัดต่อระบบที่ได้ถูกวางไว้และทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าเราจะเจออะไรก็ตามในชีวิตผู้สร้างให้เรานั้นมองว่ามันคือบททดสอบเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้เรานั้นหาวิธีแก้ไขใช้ชีวิตแล้วก็ดำเนินชีวิตต่อไปจนมันถึงเสร็จสิ้นเวลาของเราที่จะมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ฉะนั้นเวลาที่คุณถามเวลาที่คนมุสลิมนั้นเขาโดนภัยพิบัติอัลลอฮ์ไปอยู่ไหนก็อยู่ที่เดิมแหละครับแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะอะไรเราก็จะต้องมาดูว่าเพราะตัวเราหรือเปล่าเพราะฝีมือของมนุษย์หรือเปล่าภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นสำหรับมุสลิมมันคือการแจ้งเตือนเพื่อให้เรานั้นดูตัวเราเองดูการกระทำหาทางยับยั้งแล้วก็แก้ไขเท่านั้นเองครับแล้วอย่างที่ผมบอกภาคใต้เนี่ยคนที่โดนภัยพิบัติแบบเนี้ยก็ไม่ได้มีแต่มุสลิมนะแล้วก่อนที่ภาคใต้จะโดนภาคเหนือก็โดนมาเหมือนกันแล้วคุณลองนึกสภาพถ้าหากว่าคุณไปเจอมุสลิมมาโพสต์โอ้โหภาคเหนือโดนภัยพิบัติพระที่แขวนไว้บนคอพระพุทธรูปอะไม่เห็นมาช่วยวิทน้ำเลยแล้วก่อนจากกันนะครับในโพสต์นั้นนะผมเห็นมีมุสลิมไปตอบโต้เขาเยอะมากแล้วการตอบโต้อ่ะเป็นการเอารูปที่เหยียดศาสนาพุทธไปตอบโต้เขาอีกทีนึงแต่ได้กระทำนะครับมันเป็นบาปแก่ตัวเรานะอัลเลาะห์ฆ่าโทษไว้นะการที่เขาด่าทอต่อว่าศาสนาอิสลามจะเป็นตัวเราก็ดีศาสนาเราก็ดีหรือพระเจ้าก็ดีการกระทำของพวกต่ำตมแบบนั้นเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ศาสนาหรือว่าพระเจ้าตกต่ำลงนะครับแต่ถ้าหากว่าคุณตอบโต้เขาด้วยกับการต่อว่าและก็ด่าทอศาสนาเขาสิ่งนี้แหละที่จะทำให้พวกเราเนี่ยดูต่ำตมลงถึงแม้ว่าเขานั้นจะเป็นฝ่ายเริ่มเองก็ตาม แล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้ามเด็ดขาดถึงขั้นฆ่าโทษเอาไว้นะสำหรับผู้ที่ศรัทธาพระองค์แล้วก็ไปต่อว่าด่าทอศาสนาอื่นผมอยากจะให้มุสลิมทุกท่านตระหนักถึงสิ่งนี้ไว้ไม่ว่าจะโกรธแค่ไหนก็ตามสำหรับพวกคุณนะครับพวกสล็อตทั้งหลายถ้าหากว่าคุณคิดว่าการกระทำของคุณแบบนี้มันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ใช้ชีวิตในโลกนี้ให้มีความสุขนะครับเพราะว่าชาติหน้าคุณคงจะไม่ได้มีโอกาสได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วแหละหรือถ้าหากว่าได้เกิดมาอยู่ในโลกมนุษย์ไปเกิดเป็นไส้เดือนนะจะมีประโยชน์ต่อระบบนิเวศมากกว่าการที่คุณเกิดมาเป็นมนุษย์นะนะครับนะพวกชาวสล็อตทั้งหลายเลิกทำตัวล่านู่ลีฮูสักทีเหอะชาวพุทธกับมุสลิมเขาจะไม่สงบสุขก็เพราะว่ามีพวกรวยคุยแบบพวกคุณเนี่ยแหละ